ช่างบอกเรื่องอะไรครับ
โอ้ก็หมอแม่หกครับลูกหก
หกใช่ไหม
ใช่ครับแม่กล่องก็เปล่าครับ
ทะเลาะกันจะด่า
ใช้กล่องไหมครับ
ถ้ารู้ว่าทำไปแล้วต้องทะเลาะกันจะทำไปทำไม
ผมไม่ได้ใช้ครับ
ขอบคุณครับ
ความรักเขาไม่เอาคืนกันหรอกลูก ตำรวจหน่อยโจ๊ก
แป๊บนึงพี่เบลลี่แป๊บนึง เรียบร้อยครับ
Oh my baby girl
โอ้โห
อะไรวะ
มันแซะไงมันไม่ได้แซะรอบเดียวมันแซะสองรอบแล้ว
มาแซะอะไรพี่
ใครแซะใคร
ตอนแรก
มีตังค์ให้ยืมมั้ยป่ะ
เท่าไหร่ คุยใครก่อนดีวะเนี่ย
คุยช่างก่อนก็ได้เอาตังค์ก่อนพี่
คือมันไอ้นี่คือมันอะโพสทวิตมันมีคนก่อนหน้านี้มันมีคนดูไว้โพสทวิตเตอร์ใช่ไหม แล้วมันก็โพสอะไรสักอย่างเนี่ยแบบพูดโพสลอยๆอ่ะแต่คือพี่ก็รู้แหละว่ามันโพสแปลกแต่ก็ไม่อะไรพอรอบสองไอ้ก๊อตมันโพสว่าใครจอดรถไม่ดีหน้ากระดาษเผาทิ้งนะ แล้วมันก็โพสว่าโหแต่ไม่ได้เลยมั้ง กูเลยด่าเลย
โอ้โหเดือด
ถ้าเกิดแบบอยากมีเรื่องทำไมมึงไม่เอาตัวจริงมาวะ มีปัญญาแค่แอบด่าใช่ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินแล้วทำไมวันนี้แต่งตัวเซ็กซี่จัง
แต่งตัวน่ารัก
ใช่พอเป็นแอคเขาหลุมแล้วมันแบบมันยากไง
มันก็น่ารักมันโป๊แบบป่าเป็นดง
นายกเขาน่าจะมีแบบวิธีแก้เรื่องพวกแอคหลุมนะไม่รู้นายกได้ยินเปล่า
ไม่มันก็เป็นวิธีปั่นอย่างนึงไง โจ๊กเนาะ
จะยืมเท่าไหร่โจ๊ก
เดี๋ยวก่อน พี่เล่นนั่งอยู่ในรถดอนแล้วผมซ่อมรถไปอ่ะ
ซ่อมได้ไม่ใช่เหรอ
เอาแล้ว
ได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเอา600พี่บิลลี่เลขหก ทำไมแต่งตัวโป๊จังอ่ะ
แป๊บนึงนะโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
ขอบคุณมอสครับผม50ดวงครับ ขอบคุณภูดิตนะฮะเลยซับเลยที่16ครับอยู่ด้วยกันนานนะครับ
มือเป็นรูปเมลสามไม่ได้หรอ
วันดี
เมฟสามมันมีอะไรอ่ะ
เราดูดิจูบ้ามันมีใหม่เต็มไปหมดเลย
เรียกอะไรโจ๊ก
อะไรใหม่อ่ะ
ตอนนี้หายหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงดูดิ
ใช่สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
เลขหกพี่บิลลี่เลขหกพี่บิลลี่มีตังค์ให้ยืมไหม
ไม่ได้แล้ว
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ให้ดีลูกเออว่ะทำมีมืออีกทีไม่ได้วะ
เอ้า ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน
เออ
พี่บิลลี่
บ้า
ยืมสัก
อีโมดเมนูดูดิลูก
บ้าหรือเปล่าไอ้โจ๊ก ถ้ายืมสัก30,000นะเออพอคุยหน่อย
ก็พี่ถามว่าเท่าไหร่ โอ้ย
ทำมือเป็น
คนนี้ดีกว่าครับคนนี้ดีกว่าครับ
เออเนี่ยคนนี้รวย
สวัสดีครับนะ ผมข้อความไปหาเห็นได้ยังครับ
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมไม่ซ่อม ไม่มือถือมันใช้ไม่ได้ว่า
เหมือนเดิมเลยเหมือนวันนั้นเลยขอกุ้งกันหน่อย
ผมเอาอะไร
5 ล้าน
5 ล้าน
จูนู
สวัสดีเกลทำไมเสียงมันอยู่ในส้วมเนี่ย
หน้าแต่หน้ากากทำไมอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้มันกด F3 ทำท่าสวัสดีแล้วนั่นลองกดดูนั่นลองกด F3 ดูแล้วเห็นไหมมันมีอีโมดใหม่มานั่นลองกดดูดิ
ตรงไหนอะ
F3 ครับ F3 เห็นไหมปะอ่านแล้วมันจะมีคำว่าเนโกะสวัสดีอะไรนั่นน่ะ
ไหนวะ
ชูลุง
ว่าไงหลานแป๊บนึงนะหลาน
คิดถึงดู
อะไรจะชิงช่องเหรอนู่นไปอยู่ในสวน
ไม่ใช่คิดถึงลุงไม่ได้โดนได้2 วันอ่ะ
อ๋อโอเคแป๊บนึงนะลุงเดี๋ยวลุงคุยกับไอ้นี่กันอ้าว มึงยาวเท่าไหร่
ร้อนร้อนมันต้องอยู่ว่างานหมอ
ไม่เดี๋ยวหมวยกำลังไปเดี๋ยวทำตารางเวรให้นะ
โอเค
5 ล้านล้านละแสนเหมือนเดิม
ใช่ครับล้านละแสน
แล้วถ้าเกิดมึงเสีย
เอางี้ก่อนคือผมเนี่ย บอลจบได้ไหมบอลจบแต่คือพูดไว้ก่อนเหมือนเดิมเลยได้ไหม
เหี้ยเดี๋ยวมึงก็เหมือนครั้งที่แล้วมึงก็บิดกูอีก
ไม่ได้บิดก็น่าแต่มุดว่าได้อะผมก็ไม่ยืมไงแต่หน้ากันเหนียว
มันไม่บิดหรอกนะมันแค่ไม่มีจ่ายบางทีอะ
หน้ากันเหนียวให้ผมหน่อยดิ
นะ
กันเหนียวให้ผมหน่อยได้ไหมคือถ้าสมมติเสียเนี่ยผมไม่เอาที่จะมา
โจ๊กรับแทงบอลเหรอ
รับอะไรผมจะไปแทงไอ้นี่นะ
ให้กูกันเหนียวอ่ะมึงพูดตามกูได้ไหม
พูดตามพูดว่าอะไร
ฮะมึงบอกมึงพูดได้ไหมล่ะมึงตอบก่อน
ได้ครับได้5 ล้านนะ พูดว่า
รักด้วงว่ะ
ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอกเพราะถ้าเกิดมันไม่มีอะไรโจไม่กล้าพูดอยู่แล้วพี่แต่มันมีไงมันเลยไม่กล้าพูด
ไม่ผมไม่ยังไม่ได้รับบาทแล้วทำไมนะต้องเอาชื่อนี้ตลอดเลย
แล้วเขาเพื่อนรักเองไง
ก็เพื่อนรักมึงไม่ใช่เหรอมึงไม่รักเพื่อนเหรอ
ไม่ก็ดีกันแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ใช่ไงก็ดีเอ้าไม่ใช่แล้วคือทำไม
ก็รักแบบเพื่อนไงโจ๊กรักแบบเพื่อน
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไร
รักเพื่อนรักเพื่อน
รักใครเพื่อนคนไหน
รักเพื่อนด้วง
โอเค
บอกแล้วถ้าเกิดมันไม่มีอะไรกล้าพูดอยู่แล้วโจ๊ก
ก็มันไม่มีอะไรก็มันไม่มีอะไรไงทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกนะ อธิบายให้น้าฟังไง
อ๋อโอเค
รู้สึกน้ำตาไหล
แปลกลนแปลก
โอเคงั้น5 ล้านนะถ้าสมมติตีสี่ถ้าสมมติโดนเดี๋ยวไปเอานะ แต่ผมมั่นใจว่ามันได้ว่ะจริง
ตีสี่มึงไปบอกคนในสภาเลย
โอเคครับน้าบอกว่าได้แล้วกันเผื่อ
โอเค
แต่คู่ไหนอ่ะโจ๊ก
อิตาลีวันนี้อิตาลี
ไอ้มันโอ้มันอิตาลีอยู่แล้วน้องไอ้
ใช่ป่ะพี่บิลลี่วันนี้อิตาลีอยู่แล้ว
ตินมันยังไม่ตอบ
ใช่เหรอจัสตินยังไม่ตอบ
ไอ้เหี้ยดัตตินอ่ะมันทักมาลูกค้า VIP ยังไงวันนี้เหี้ยแม่งโคตรดูถูกผมเลย
ใส่ไปเลยที่รักวันนี้500,000อิตาลีเรามีแค่นี้
ใช่โจ๊กใจแค่ไหนเอางี้ดีกว่า
โอ้โหนี่อันนี้
มันอิตาลีกินอยู่แล้ว
มันอิตาลีอยู่แล้วมันอิตาลีอยู่แล้วจริงใครๆก็
สเปนยังเสมอกับสวิตอยู่เลยแล้วพี่เหลียวอ่ะ
เอางี้ลง500,000ไปเลยปะล่ะ
เดี๋ยวผมลง5 ล้าน 5เลยผมกู้5 ล้านเนี่ยแล้วผมมีในตัวอีก700,000เนี่ยเดี๋ยวผมลงแม่ง5 ล้าน 5เลย
แล้วโจ๊กจะเอาเงิน4 ล้านไปทำอะไรอ่ะถ้าได้อ่ะ
ใช้หนี้ไงผมเป็นหนี้อยู่13 ล้านตอนนี้
ไม่ต้องขึ้น
เยอะป่ะเยอะป่ะ
ไปเดี๋ยวไป
ไม่ได้ซ่อมครับไม่ได้ซ่อม
ไม่ริ้วรอย
ช่างผมไม่ได้ซ่อม
ไม่ริ้วรอย ไม่ริ้วรอย
โจ๊ก
เราใส่ฟรีเดย์อีกวันนึงได้ป่ะ
อยู่กับน้ำไปแล้วเนี่ย
วันนี้เชียร์บอล
ได้แล้ว
อะไรแน่ใจนะไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะไม่ลองคิดไม่ลองคิดสักหน่อยเหรอ
ทำไมอ่ะ
จะไม่ลองแบบไม่ลองแบบคุ้นคิดสักนิดหนึ่งเหรอคือมันทำไมใจร้ายจังอ่ะ
โจ๊กคุยกับพี่ดำไหมล่ะคุยโจ๊กจะคุยได้ก็เดือดได้
สวัสดีจ้า
โอ้โหไอ้ทีม นี่มึงเล่นทั้งลูกทั้งหลานกูเลยเหรอ
อันนี้เป็นม้าผมเขาบอกว่า
แต่มัน
ผมอยากเป็นม้า
เอารวมมันได้ไงอ่ะ
เอาก็เป็นหลานก็คุยหน่อยไม่ได้เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
น้องน้อง
ไม่ใช่ผมอยากเป็นลูกเขาครับ
โอ้โห
เอออะไรเหมือนกันเลย
ไปดีกว่า
เราต้องไปหลานดู ดูไปไหน ไปด้วย ไปด้วย
ไปมาไปขายยาของเราดีกว่า
เอาเหรอเหมยให้เป็นรับมาบ่าอยู่ไหนอ่ะ
สู้ๆนะตั้งใจทำงาน
โอ้ยเสียงอ่อนเสียงหวาน โอ้ย
ไหน วันนี้อิตาลีลงไหม
ก็ยังดี
หยุดเล่นมาหลายวันแล้ววันนี้อิตาลีบ้างไง
อิตาลีจัดไป
อ้าว
นี่คุณหัวส้มเล่นบอลหรือเปล่า
พี่หมวย
แทง
เป็นเด็กอ่ะชอบใครก็พูดใช่ไหมยังดีกว่าบางคนอ่ะ
บอลไหม
ชอบเขาแล้วไม่พูด
ใช่ไอ้พวก
เออใช่พวกปากแข็งอ่ะ
ก้นลายเลย
เขาว่าโจ๊กใช่ไหม
คำพูดกับใครก็ไม่ได้คุยกับโจ๊ก
น่าจะใช่ เขาพูดถึงโจ๊กแน่เลย
นั่นเกี่ยวอะไรกับโจ๊กอ่ะ
นี่ไหนบอกว่าไม่เล่นไง แต่ก็ว่าจะมาถามอยู่ว่าแน่ใจเหรอว่าจะไม่เล่นอ่ะ
วันนี้มีบอลเหรอ
ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเลิกเลิกเล่นมาทุกๆวันเพื่อมาวันนี้ไง
ตีสอง อ๋อ แต่เหมือนว่าอิตาลีน่าจะมานะ เพราะตอนนั้น อิตาลีมันชนะเบลเยียมได้ไหมเบลเยียมของโจ๊กอ่ะ
เออ
แล้วมันก็เสมอกับสวิตด้วย
โจ๊กเคสแรกรับไหม
เหมือนว่าอิตาลีอะมาวันเนี้ย
เออคืนนี้ไหนจัดติดแล้วใช่ไหมอิตาลีนะคืนนี้
ไม่แต่โจ๊กจะแทงอิตาลีเหมือนก็กลัวเพราะโจ๊กแทงอะไรก็เสีย โจ๊กอย่าแทงอิตาลีแทงสวนเถอะเหมือนว่าอิตาลี
เออเหมือนพูดแบบนี้นะเหมือนพูดแบบนี้นะจำไว้
ขอโทษหยอกเล่นนะโอ้หยอกเล่นไม่อยากให้เพื่อนโจ๊กเครียด
ได้ที่วันที่ได้ไม่พูดบ้างอ่ะ
อืม
พูดแต่วันที่เสีย
วันที่ได้ เอาวันที่ได้ ก็โจ๊กได้อยู่วันเดียวอะ
ก็เสียวันเดียวเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวไปไหน
ไปรับเคสไง
อย่าพึ่ง
โอ้โห
นี่พูดเล่นน่ะ
พี่บิลลี่ก็บอกอิตาลีนะวันนี้อิตาลีนี่เราหยุดมาหลายวันเพื่อวันนี้เลยเนี่ย
โจ๊กแทงเท่าไหร่
5 ล้าน
ถามจริงไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะ
กู้ไงกู้น้าไงดอก500,000นะเมื่อกี้
แล้วนะให้ยัง
ก็กันเหนียวไว้แล้วไงถ้าสมมติว่าแพ้ก็ไปเอามาจ่ายแต่ถ้าสมมติไม่เสียก็ไม่ต้องยืม